สวัสดีครับ วันนี้เจอกันที่สนามคำนาราครับ วันนี้ผมจะให้มาดูวงสวิงสวยๆ วันนี้จะเป็นวงสวิงของใครบ้างนะครับเนาะก็ ติดตามชมและติดตามดูนะครับ สนามคำนารา
บ่ต้องห่วงว่าจะบ่รอ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวเป็นงุ้มเป็นซ้อมกันก็จะไปได้ออก
เออเนาะ
บ่มีแล้วนั่น ผมดีกี้ยืมตี
โอเคมาละ
เยี่ยม สวยมากเลย
แต่ทีมเปิดซื้อแบบพอนเลยจ้า
ดีมากดีมากแต่ทีมเราไม่มาพร้อมกันนะพี่แดง
สวย
ถ้ามาพร้อมกันสักกลุ่มหนึ่งนะเฮ้ย
ใช่ ไม่พร้อมไม่พร้อม
ไม่พร้อมกันอ่ะ
ถ้ามาพร้อมกันผมก็จะกลับพร้อมกันหมดเลย
ไม่พร้อมเท่าไหร่
กลับพร้อมกัน ผมกลับพร้อมกันหมดเลย
ผมมาพร้อมกันสักหลุมอ่ะ
ต้องพร้อม
ดีกัน
แน่
ไก่แต่ไก่ว่าว่ะ
สุดยอด
ขอจัดระเบียบร่างกายหน่อยเนี่ย ว่าสองหลุม โดนมาสามหลุมนี่รู้สึกหนักเลยนะ
อ่วมเลยนะ อ่วมเลยนะอ่วมเลยนะ
สามหลุม ว่าโดดๆไปจะธรรมดาน่ะ
โรงพยาบาลมารับ เงียบไปไหนแล้วเสื้อแดงอ่ะมันเลยมาหันเรียกไปแล้วมา
ใจเย็นค่ะ
เยี่ยม
ใจเย็น
สุดยอด
ไม่เป็นไร
มาเดี๋ยวก็มา
เป็นนิดๆแต่ว่า ไม่ไปไห
ตรงนั้นพื้นที่เยอะ
น
เย็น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 เดี๋ยวก็มา ห่วงมาแน่นอน
ทีมผมนะครับ
นะ
ขึ้นบนดินให้
งานให้
โอ้ตะพัง พุทธเด้งขึ้นไปแล้วครับ หน้าห้องน้ำ คนเลยห้องน้ำหมดละ
มาเดี๋ยวก็มา จัดให้
รอบแรกอยู่ก้าครับ
สามรอบสาม
เอารอบสามแล้วนะ
รอบสามก็รอบสี่ รอบสี่แล้วกัน ฮะ
ครับตีกัน
สี่แล้วเนาะ สามก็สี่สาม สี่แล้วกัน อ๋อถือว่าวันนี้โอเคแล้วนะ
เยี่ยม สวย
รอบสาม
อยู่ก่อน
โอ้อยู่ค่ะ
หลุมสามครับ พาร์ 4
ค่อยๆ มา ค่อยๆ
เยี่ยม
ชิ่งเข้าคอ เนี่ยนะ
หน้ากรีนครับ